เดี๋ยวรอทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Let's Play เป็น part ที่ แปด แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง part นี้เนี่ยผมจะเริ่มโดยการที่ผมจะทำฟาร์มอันนี้ต่อนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไอ้ฟาร์มสี่อันเนี้ยผมจะทำเป็นฟาร์มอะไรดีนะครับซึ่งผมก็จะทำแบบคล้ายๆอันที่มันอยู่ด้านบนเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นฟาร์มที่เอาไว้ทำเป็น wheat เลยนั่นเองนะครับหรือว่าปลูกข้าวปกตินะครับอีกอันนึงผมก็จะทำเป็นแบบปลูกเมลอนนะครับอีกอันนึงผมก็จะปลูกเป็นแครอทและอันสุดท้ายผมก็จะปลูกไอตัวส่วนของ sugar cane นั่นเองนะครับเพื่อเพาะแบบจะได้จะได้เพาะออกมาแล้วก็ยังไงเอามาทำเป็นพวก pumpkin pie แบบนี้อีกนั่นเอง นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย hunger ผมก็ใกล้จะหมดแล้วผมเพราะฉะนั้นผมต้องรีบกินไปก่อนนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยมันจะฝนตกอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมได้ทำการปิดเสียงเสียงข้างนอกไว้นะครับไม่งั้นนี่เสียงแบบมันดังสู้ซ่าสู้ซ่ากันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับไม่งั้นมันจะแบบยังไงมันจะส่งเสียงแบบรบกวนคลิปพอสมควรเลยนั่นเองผมก็เลยปิดเสียงไปก่อนนะครับสำหรับตัวเสียงฝน นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะทำการยังไงใช้อุปกรณ์ที่ผมมีอยู่พวกนี้นะครับที่จริงมันใช้แค่เจ็ดนั่นแหละแต่ว่าผมมีพอดีมีมีเยอะพอสมควรผมเลยเออโอเคอะใส่ใส่ยัดยัดเข้ามาก่อนนั่นเองนะครับมาแต่ตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก่อนอย่างแรกก็คือการวางน้ำนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการทำไอตัวของ Infinite Water ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นบ่อชั่วคราวนะครับซึ่งบ่อถาวรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสร้างอีกทีทีหลังนั่นเองนะครับเพราะว่ายังไงเอาง่ายๆมันไม่สวยแค่นั้น <laughs> โอเคผลของผมมีแค่นั้นก็คือมันไม่สวยนะครับมันไม่น่าจัดแต่งงานเออเดี๋ยวเดี๋ยวคนละสวยครับ <coughs> โอเคมาเดี๋ยวทำทำวางอันนี้ให้ครบสี่อันก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูกันครับว่าผมจะใช้พื้นที่ในส่วนไหนที่จะทำเป็นข้าวนะครับผมรู้สึกว่าส่วนนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมมักจะเดินผ่านตรงนี้แล้วผมต้องมองอันนี้ก่อนนะครับนี่เขาเรียกว่าแบบยังไงอะแบบมีหลักการนิดนึงครับโอ้ยพูดถึงเล่นแบบมีหลักการบางทีก็รู้สึกปวดสมองพอสมควรนะเนี่ยโอ้ย มาแล้วก็เริ่มทำการพรวดดินออกไปครับมาเริ่มขุดดินเข้าไปเจาะเข้าไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อืมอืมอืมเดี๋ยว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 ขนนกตกมาได้ไงเนี่ย โอเคครับมาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการวางเป็น wheat เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมจะไม่ใช้บนเออ what อยู่ดีมันเด้งออกมาเฉยเลยเมื่อกี้เอ้ย เออ ฮะ เดี๋ยว หืม เป็นบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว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 เป็นไงไม่ อะไรเนี่ย what ทำไมเออ เดี๋ยวทำไม ฮะ มีงี้ด้วย อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นบั๊กกันเนี่ยผมว่านะ วางวางสองอันแล้วเด้ง โอ้โห เด้งเละเลย อืม สงสัยผมอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าดิน โอเค ไม่เป็นไรครับ งั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองอะไรนะ ลองคิดดูก่อนนะครับว่าจะจัดการตรงนี้มันยังไงดีนะครับ หรืออาจจะต้องส่งอาจจะต้องส่ง report ไปให้ทางโมแยงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองคิดดูก่อนนะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าบอกว่าเออส่ง report ไปแต่สุดท้ายเดี๋ยวผมก็ลืม <laughs> นะครับ มาตรงนี้เดี๋ยวผมลองพวกอันนี้ออกไปก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ตึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นไอ้นี่ก่อนครับ เป็นในส่วนของฟาร์มของ pumpkin นะครับ แต่ว่าผมเสียวเสียวมันเมล็ดมันเด้งอีกว่ะ จะเด้งปะไม่น่าเด้งนะ เออ อันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่เด้งว่ะ เออ แปลว่ามีปัญหาแค่ตรง wheat ใช่ปะเนี่ยวางสองอันแล้วมันเด้งปึ๊ดแบบนี้เลย เออ ผมว่ามันมีแค่ปัญหาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะถ้าถ้าผมถ้าผมผมวางไว้ตรงนี้เนี่ย จะเป็นไงมะอ๋อ ถ้าผมวางตรงนี้แล้วตรงนี้ โอ้โห เด้งเลยตรงนี้กับตรงนี้ โอเค ตรงนี้ไม่เด้งใช่ไหมถ้าถ้าวางตรงนี้ อืม แปลว่าแบบนี้ไม่เด้งนะครับ แต่ว่าถ้าวางแบบนี้มันจะเด้ง ไอ้วางแบบติดสองอันเนี่ยมันจะเด้ง อืม น่าสนใจดีนะบั๊กนี้เนี่ย เออ อาจจะต้องเอาไป report แล้วแหละ แบบนี้โอเคครับ แล้วก็ต่อไปครับ มาทำพวกดินตรงนี้ก่อนนะครับ เอ้ยที่จริง เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ตรงนี้ผมจะทำเป็นฟาร์ม อ๋อ ฟาร์มแครอท โอเคครับ มาตรงนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์มแครอทอยู่แล้ว มา งั้นเดี๋ยวเราเอาแครอทมาวางตรงนี้เลยครับ เพราะว่าแครอทเนี่ยอันที่ผมหยิบมาจากด้านบนนั่นเองนะครับ คือไอ้บนบนบ้านไอ้บนใต้ดินอันนี้เนี่ย มันจะเป็นฟาร์มมันจะมีฟาร์มแครอทอยู่อันนึงที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่รู้สึกจะเป็น part ที่สอง part ที่สาม น่าจะ part ที่สามปะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแครอทไม่พอสามเดี๋ยวก่อนนะสี่แปดสิบสองใช่ไหมสี่แปดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าอ๋อผมหยิบมาสิบสี่อันโอเคงั้นไม่เป็นไรแล้วกันครับไออันนึงเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ยังไงเดี๋ยวไอ้นี่มันก็โตไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะทำเป็นไอตัวฟาร์ม sugar cane นะครับซึ่ง sugar cane เนี่ยผมจะใช้วิธีเนี่ยไอบ่อนี้เนี่ยวางแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการขุดแบบนี้ครับนี่ขุดเป็นช่องแบบนี้ไปเลย แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางน้ำแบบเป็นสี่อันตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะทำให้ไอตัวของ sugar cane สามารถวางไว้แถวนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องรีบไปหยิบน้ำมาก่อนนะนี่แล้วก็ทำการวางค่อยๆวางแบบทีละอันไปเลยนะครับ เอ๊ะที่จริงผมควรจะทุบอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผลอแบบวางพลาดทีนี่มันกวาดอันนี้ไปหมดเลยนะครับ แล้วผมก็จะทำการแบบเสียใจภายในทีหลังอะไรแบบนี้ เอ๊ะทำไมน้ำมันดูอันนี้มันดูเบี้ยวๆ เอาอันนี้ก็เบี้ยว เออแล้วก็อันนี้ อ๋อตรงแล้วก็เบี้ยวตรงแล้วก็เบี้ยว what แปลกดีเว้ยแล้วก็อันนี้โอ้โหไอ้เมล็ดนี้เด้งอีกแล้วเหรอสงสัยอันนี้เพราะว่าอันนี้ผมไปเหยียบเองนะครับ แต่ว่าคือก็ช่างมันครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะเริ่มเริ่มขี้เกียจจะแก้กับไอ้ตรงนั้นละมา แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้วางได้ไหมโอเควางไม่ได้ เอ้ยที่จริงผมทำคอร์สอันนี้ได้อีกครับ ผมยังทำคอร์สได้อีกนี่ยังทำพื้นที่ตรงนี้ได้อีก แล้วก็ตรงนี้ได้อีกใช่ไหมตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งเออค่อยชั่วนะตรงนี้ มาแล้วก็เดี๋ยวไปตักน้ำมาอีกสี่ที่จริงผมควรจะทำให้มันใกล้กว่านี้เนี่ยผมผมผมรู้สึกว่าผมเสียเวลากับการที่จะเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับไปโอ้โหมาแล้วก็วางไอ้ตรงนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ถ้ามันน้ำมันแหว่งแหว่งจังเนี่ยอื ผมไม่ค่อยชอบเลยนะเวลาน้ำที่มันดูแบบดูแหว่งแหว่งอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ผมชอบให้มันแบบตรงๆไปเลยแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ยอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยแต่มันดันแหว่งแหว่งอืม แปลกดีแฮะ แต่ว่าที่แปลกที่สุดก็คือไอ้เรื่องอันเนี้ยครับไอ้เรื่องข้าวเนี่ยผมรู้สึกแปลกใจกับมันมากเลยตอนนี้โอเคครับมาวางแบบนี้แล้วก็ผมจะสามารถวางตรงนี้ได้กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เอ้ยตรงตรงไปถึงตรงนี้ครับโอเค มาที่จริงผมตรงนี้ผมจะไม่วางนะ ผมจะปล่อยมันไปแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมจะปล่อยให้หญ้ามันลามไปตรงนู้นก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของฟาร์มตรงนี้เนี่ยผมก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือการวัด ยังจะเด้งอีกโอ้ยสงสัยผมว่ามีเหลืองนะเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมีเหลืองกับผมจริงๆมาตรงนั้นเดี๋ยวผมมาทำตรงนี้ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำการหว่านไอ้ bone meal ไปก่อนนะครับนี่อันนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้เดี๋ยวพอไหมเนี่ยห้าสี่ สามสองหนึ่งแล้วก็อันนี้ศูนย์โอเคครับหมดละเออตรงนี้อย่างน้อยตรงนี้มันก็จะปั๊มสามารถปั๊มได้นะครับผมว่าผมต้องรอมันตอนกลางคืนแล้วผมก็ต้องไปตามล่าไอ้ตัวของ skeleton ก่อนนะไหนตรงนี้ตอนกลางคืนยังเอ้ยตอนกลางคืนแล้วแต่ฝนก็ยังตกอยู่ด้วยเดี๋ยวก่อนนะแบบนี้เดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมลองคิดก่อนดิมีขวานผมยังมีขวานไหมเอ้ยเอาดาบไปก็ได้นี่หว่า เอ้ยไม่ดิ ผมต้องการความแรงอ๋อผมก็มีขวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนี่หว่าเออเดี๋ยวลองออกไปเผชิญโลกภายนอกหน่อยนิดนึงครับว่าแถวนี้มันยังจะมีม็อบอยู่หรือเปล่าฮัลโหลมีม็อบไหมเอ่ยข้างนอกฮัลโหลโลกภายนอกทำไมเดี๋ยวนี้ม็อบไม่ค่อยเกิดช่วงแรกๆทีไอตอน part แรกๆที่ผมตายเอ้าตายเอาตายเพราะนู่นตายเพราะนี่หืมพอตีทีหลังๆนี่แทบไม่เกิดเลย แม่ เดี๋ยวก่อนนะแถวนี้มันมันต้องมีบ้างสิ เดี๋ยว อืมไม่มีเลยเหรอเฮ้ยอย่างน้อยก็มี creeper ครับมาเฮ้ย creeper ฮัลโหลเฮ้ยผมเจอ skele ตรงนู้นผมเจอ skele ตรงนู้นแล้วโอเคมางั้นเดี๋ยวผมวิ่งวิ่งเข้าไปเก็บสักอุ้ยเอ้ยพี่บี้พี่บี้แป๊บนึงครับแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆครับผมรู้ว่าพี่ต้องการลายเซ็นผมแต่ว่าผมขอทำการแจกขวานให้พี่ก่อนไหนเอ้ย skele ตรงนู้นอะฮัลโหล it's me it's me มาแล้วฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะเฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงอุ้ยมัน open fire โอ้เอ็ม aimbot เหรอใช้โปรใช่ไหมใช้โปรใช่ไหมอืมเอ้ยเอาติดแล้วเราก็ เฮ้ย อยู่ขนาดอยู่ประชิดแบบนี้นี่ผมยังตีมันไม่โดน เฮ้ยปวดตับแทนเลย เออเดี๋ยวแถวนี้มี skele อีกไหมเนี่ยผมต้องการกระดูกอีกอะเดี๋ยวผมต้องการกระดูกอีกเอ้ยชุดเกราะอันนี้ผมก็เริ่มใกล้แตกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคงต้องไปสร้างชุดเกราะใหม่เออเหล็กผมก็หามาได้พอสมควรแล้วนะ เอองั้นเอ้ยเอ้ยเสียงแบบนี้ผมไม่ชอบผมไม่ชอบเก็บแมงมุมเลยอะ อืมโอเคโอเคแมงมุมแมงมุมคงไม่อยู่แถวนี้แล้วมั้งเนี่ยอ๋อนั่นไงอยู่ตรงนู้นโอเคไม่เป็นไรครับปลอดภัยดีครับเอ้ยแต่ไอ้น้องเขียวเนี่ย อืม น้องเขียวเออเอ้ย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 ชะเอ้ยชะเฮ้ยโหเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบซวยของจริงนะครับตีพลาดไปรอบนึงไปถึงตีอากาศเลยอะเมื่อกี้ โอเคเอ้ย spider สองตัวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีธนูเอ้ยมีธนูแต่ว่าลูกธนูเอ้ยเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไรไม่ไม่ชักนะครับไม่ไม่ชักธนูออกมายิงแล้วเดี๋ยวสู้สู้สดเลยครับสู้สดเอ้ย แม่ตอนออกมาเที่ยวตอนกลางคืนก็โอเคอยู่นะเนี่ยอันตรายเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เริ่มผมเริ่มมีชุดเกราะเนี่ยผมรู้สึกปลอดปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะหลังจากช่วงแรกๆที่ผมไม่มีชุดเกราะนี่ผมแทบตายเอาเป็นว่าแบบยังไงตายเป็นว่าเล่นเลยตั้งแต่ part แรกๆแบบนี้แล้ว นะฮะมาแต่ผมขอทำการกลับลงไปในหลุมของผมก่อนนะครับผมรู้สึกว่าคือผมสร้างบ้านบ้านไอเนี่ยสร้างบ้านใหญ่ๆเนี่ยแต่สุดท้ายผมก็อยู่ใต้ดินตลอดอยู่ดีผมไม่รู้เริ่มเริ่มจากจะหาเหตุผลแล้วเนี่ยว่าทำไมผมต้องสร้างบ้านใหญ่เบ้อเร่อขนาดนั้นด้วยไหนดูซิแล้วเมื่อกี้อ๋อบนมีผมแตกเป็นไอ้ผงผงไอเนี่ยผงผงกระดูกไปแล้วครับแล้วก็อันนี้โอ๊ยอันนี้มันโตไม่เต็มวัยโอเคปล่อยมันไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะรอให้อันนู้นมันโตเองแล้วกันเพราะตรงนี้ผมก็ทำการสามารถทำการฟาร์มได้พอสมควรแล้ว นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคงต้องรอต้องรอเวลาที่มันจะ fix bug ให้มากกว่า นะฮะโอเคมาแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการลงไปข้างล่างหน่อยครับมาเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้นึงครับคือตอนที่ผมกำลังทำไอ้เนี่ยทำไปไงผมเอ้ยเสียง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 เดี๋ยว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  เสียงนี้มัน เอาซะผมกลัวเลยกลัวจนไอ้นั่นสั่นเลยหมายถึงหัวสั่นนะฮะโอ้โหคือยังไงตอนแรกเนี่ยที่ผมเดินมาเนี่ยคือผมแบบจะขุดใช่ไหมแล้วผมก็ไปเจอไอ้บ่อน้ำนี่เนี่ยเอ้ยเสียงมันเหมือนมันเหมือนอยู่ มันเหมือนอยู่บนหัวผมเฉยๆเลยนะ เนี่ยเสียงมันย้องย้องแยงแยง เดี๋ยวมันมันนอนได้ไหมเนี่ยมันจะขึ้น monster nearby ไหม เฮ้ยนอนได้นอนได้เอออันนี้โอเคอยู่ครับ มาแปลว่ามันมันไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้ โอเคมาค่อยช่วยนะครับมันจะได้มันจะได้ไม่ค่อยรบกวนผมซะหน่อย นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมแบบขุดแบบขุดเล่นๆไปเรื่อยๆครับอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบเป็นสวนแบบสวนสาธารณะแบบที่เดินเล่นที่เดินเล่นส่วนตัวของผมเลยแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็แบบขุดไปขุดมาแล้วก็เจอบ่อน้ำอันนี้เนี่ยผมก็เลยแบบว่ามันเป็นอะไรที่มันโชคดีอะไรขนาดนี้นะครับผมเลยคิดว่าเออเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำแบบยังไงนอกจากจะเป็นสวนสาธารณะเดินเล่นของผมแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสวนที่จะทำให้สามารถปลูกต้นมงต้นไม้ได้ที่จริงต้นไม้ใน Minecraft เนี่ยมันไม่ได้พึ่งพาน้ำสักเท่าไหร่ไม่พึ่งพาเลยดีกว่าครับเรียกแบบนี้นะครับแต่ว่าเหมือนยังไงแบบมันมันดูแบบอุดมสมบูรณ์แบบนี้ผมจะได้แบบเออมีที่สร้างที่สร้างให้มันดูสบายตากว่านี้อะไรแบบนี้นิดหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่ะผมจะอุดแถวนี้ไปก่อนนะครับส่วนต่อไปนี้เนี่ยผมจะทำการขุดเจาะไอตัวของไอหินพวกนี้ออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการปูพื้นไอพวกนี้เนี่ยให้มันเป็น dirt นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่มี pickaxe อะไรแบบนี้เลยนะครับผมมีแต่แบบยังไงมีมีพวกเอ่อคือแม้แต่ stone ผมก็ยังไม่มีเอ้ยที่จริง pickaxe ผมมีนะแต่สามารถขุดได้สองครั้งครับโอเคอ่ะโอเคไม่มี pickaxe แล้วครับตอนนี้ผมไม่มี pickaxe แล้ว <laughs> โอเควิธีการวิธีการทำให้ pickaxe หายภายในพริบตานะครับก็แค่ทำให้ทุบให้มันแตกไปเลยนะครับแล้วก็อ้อจะว่าไปแล้วก็อาจจะมีคนสงสัยอยู่ตรงนั้นหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยผม จะต่อให้บล็อกหญ้ามันลงไปทำไมนั่นเองนะครับ คือผมเนี่ยอยากให้หญ้าเนี่ยมันลามลงมาข้างล่างนะครับ คือส่วนสาธารณะผมจะแบบยังไงชอบนึกภาพอะไรที่มันเป็นแบบหญ้าสีเขียวๆอะไรนะเต็มพื้นแบบนี้ที่ดูแล้วมันจะสบายตาอันนี้นะครับ ผมก็เลยว่าเออจะให้หญ้ามันลามลงไปเลยนะฮะผมก็เลยเออผมก็เลยต้องตั้งบล็อกแบบนั้นให้หญ้ามันลามลงไปนั่นเองนะครับ มาตอนนี้เนี่ยผมจะสร้างไอตัวของไอ้นี้ก่อนครับ ตัว pickaxe ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม้ไม้เดี๋ยวไม้ไม้ผมอยู่ไหนอ๋อไม้ผมอยู่บ้านนู้นนะครับ เออจะว่าไปผมทำทางขึ้นไปตรงนี้เลยดีกว่าครับ มาเดี๋ยวไอ้ทางนี้ผมทำจากไอ้บันไอ้หินนี่ก็ได้นะครับนี่ตึ๊ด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 ตรงนี้เอาออกไปครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมไว้บล็อกนี้ก่อน โอเคครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมจะต่อเข้าไปบล็อกหนึ่งก่อนแล้วก็บล็อกนี้ครับนี่เอ้ยติดติดอันนี้โอเคครับ อ่ะแล้วก็เอ้ยตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องขุดก็ได้ครับโอเคตรงตรงนี้มันจะได้เป็นกรอบๆที่ให้ที่ให้เราเดินได้ก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นกรอบแบบนี้ไว้ก่อน นะครับ หรือว่า เออทำไว้แบบนี้ก็ได้ครับโอเค ก็โอเคดูดูโอเคอยู่ครับเอ้ยรำคาญสไปเสียง spider เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอทำธุระส่วนตัวแป๊บเดี๋ยวอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมานี่เลยมามานี่เลยมาไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยโอ้โห hitbox มาอยู่ไหนเนี่ยติดเป็นตีโม่เนี่ยหนูเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะเอ้ยใจเย็นๆโอ้โหน้องตัวเล็กน้องตัวเล็กอุ้ยอุ้ยไอ้จิ๋ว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 อือหือ ไอ้จิ๋วนี่มันดูร้ายดูผมว่าดูผมว่าตัวเล็กเนี่ยมันมันยากฆ่ายากกว่าไอ้ตัวใหญ่ไงเนี่ยคือมันตีไม่โดนแทบไม่โดนเลยอะ เอ้ยโอเคครับมาตอนนี้ผมทำไอตัวของทางเชื่อมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอาไม้กันก่อนนะครับซึ่งไม้เนี่ยผมเก็บไว้ตรงหีบนี้นั่นเองนะครับมาเพราะว่าการใช้ไอ oak wood ไอ oak plank แปดอันเนี่ยทำให้สามารถสร้าง stick ได้สิบหกอันผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการที่จะขุดหินไอพวกนั้นออกไปทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการสร้าง pickaxe ทั้งหมดห้าอันแล้วกันนะสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้าใช่ไหมอ่ะใช้สิบห้าเพียงพอครับ โอเคที่จริงตอนแรกผมใช้ไปแค่สี่ pickaxe เองนะไอไอทางไอตรงนู้นอ่ะผมรู้สึกผมจะใช้ไปแค่สี่ปะ จำไม่ได้เหมือนกันฮะรู้สึกไอไอตอนตั้งแต่ขุดตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยเหมือนผมจะใช้ไปแค่สี่อันห้าอันอันนี้เองนะฮะนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเล่นเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับไอเรื่องของขุดอันนี้เนี่ย มาแล้วก็เดี๋ยวเอ้ยเจอเหล็กว่ะเดี๋ยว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 ก็ยังดีครับอย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรอะไรบ้างครับไม่ใช่ว่าเจอไม่เจออะไรเลยมาแล้วก็ทำการขุดเหล็กออกครับไอ้แถวนี้ยังมีเหล็กอีกไหมเออยังมีอีกเอาเอาครับอันนี้แบบชอบเลยครับเยอะๆเนี่ยไอ้เหล็กแบบเนี้ยเอ้ย แหมมีอีกครับโอเค แล้วก็ทำการเก็บไอ้เมล็ดนี้ก่อนแล้วก็ทำการอุดไปชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการวางกบ dirt ตรงนี้ไปนะครับมาเดี๋ยวผมทำการขุดไอ้ล้อไอ้ตรงนี้ออกไปก่อนดีกว่าครับนี่ค่อยๆล้อทีละสองชั้นดีกว่าแต่ถ้าล้อทีละสี่ชั้นผมว่ารู้สึกว่ามันจะนานที่จริงมันน่าจะใช้เวลาประมาณเดียวกันนะแต่ว่าผมรู้สึกในความรู้สึกผมบอกว่าอ่าไอ้นั่นมันนานกว่านั่นเองมาเดี๋ยวผมขอทำการขุดชั้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเผาเหล็กก่อนนะฮะนี่แล้วก็ขุดตรงนี้โอเคครับ มาเดี๋ยวเราไปเผาเหล็กกันก่อนดีกว่า เผาเหล็กตอนนี้ผมมีเหล็กทั้งหมดเจ็ดอันใช้โคทั้งหมดหนึ่งอันในการเผาเจ็ดอันโอเคมาแล้วก็เอ้ยขึ้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวผมเก็บเกี่ยวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวสะสมไว้ในหีบนี้เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมเอามายังไงใช้กับไอตัวไข่ที่มันมีไอเครื่องปั๊มไข่ไก่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังเหลืออ๋อเหลือสิบสี่อันสิบสี่บวกแปดได้ทั้งหมดยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเก้าอู้ แม่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มสถานสถานการณ์การเงินเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ part แรกๆนี่แบบอืมหนักก็นะ ก็นะลำบากพอสมควรโอเคครับมาแล้วก็เดี๋ยวเราเดินลงไปอีกทีหนึ่งก่อนครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำการขุดเอ้ยเดี๋ยวทอสผมว่าผมย้ายทอสออกไปดีกว่า เดี๋ยวทอสผมเหลือสามอันใช่ไหมตรงนี้สี่โอเคเป็นสี่ละ เดี๋ยวผมปักไว้ที่พื้นเลยแล้วกันครับอันนี้ เพราะยังไงตรงพื้นเนี่ยผมยังไม่ได้ขุดช่วงนี้หรอกครับมาเดี๋ยวผมทำการขุดไอ้ตรงขุดราวไอ้นี้ก่อนครับมาผมว่าผมจะลองขุดแบบนี้ปะขุดเหมือนแบบเป็นเสาอ่ะเออเป็นผมว่าทำเป็นเสาแบบไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่าถ้ำถ้ำถ้าแบบเป็นเป็นถ้ำเลยแล้วมันไม่มีเสาเนี่ยมันอาจจะแบบยังไงตามธรรมชาติมันอาจจะถล่มได้นะครับผมว่าเออเดี๋ยวผมทำลองทำเป็นเสาแบบเสาขนาดพอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็ทำการขุดเจาะแถวนี้ไว้ก่อนครับนี่ขุดเจาะแถวนี้ไว้ก่อนโอ้ยโอ้ตกใจตกใจตกใจอยู่ดีไฟดับอือหือ มาผมก็แบบยังไงผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบตกใจอะไรกับสิ่งแบบสิ่งรอบตัวรอบกายแบบง่ายมากเลยครับคือนิดนิดก็ตกใจนิดนิดก็หนกตกใจโอ้โหกระหนกตกใจไม่แหมภาษาไทยของผมนี่ก็ดีทุก part จริงๆนะฮะพูดผิดกันเป็นว่าน้ำเอ้ยหมายถึงว่าเล่นกันเลยทีเดียว นะครับมาแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมทำการขุดไปให้เสร็จก่อนมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ผมว่าผมว่านี่เอาแบบนี้ดีกว่าครับนี่เดี๋ยวผมลองดีไซน์แถวนี้ก่อนนี่แล้วก็ขุดตรงนี้ใช่ไหมขุดแถวนี้ไปก่อนครับนี่ขุดตรงนี้แล้วก็อ่ะตรงนี้ไปครับแล้วก็เดี๋ยวทำการไอเอาเจาะไอ้นี้ไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบยังไงเป็นเหมือนแบบ พวกไงเดี๋ยวเป็นเสาอ่ะเป็นเสาเป็นเสายันไอ้ตรงนี้เอาไว้อ่ะเออ มาเดี๋ยวก่อนเสาแต่เสามันต้องลักษณะออกแหลมๆใช่ไหมมันก็ต้องแบบยังไงต้องขุดไอ้แถวนี้ออกแบบนี่ไอ้ตรงนี้ก่อนไอ้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยนี่แบบนี้เอออารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องทำให้มันแบบบุบๆลงไปด้วยนิดนึงครับ นี่แล้วก็อันนี้ผมขุดออกไปแล้วก็อันนี้อันนี้เดี๋ยวแล้วแถวนี้ แถวนี้โอเคคงไม่ต้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวขุดไอเสาอันนี้ออกไปก่อนครับเพราะว่าเสานี้เนี่ยผมไม่ต้องการนะครับผมต้องการเสานี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือต้องการวันอาทิตย์ครับทุยโอ้โหผมนี่ก็ขยันแถ แถไปเรื่อยเลย มาแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเรียบน่าจะแบบยังไงพอขุดหมดแล้วอืมตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยตรงแต่แต่เดี๋ยว pickaxe แตกเดี๋ยวตรงนี้ผมลองคิดดูซิมันต้องมันต้องแบบยังไงมันเหมือนต้องมันต้องโค้งแบบนี้เออมันไม่งั้นมันไม่ slim อ่ะนึกออกปะ เออเดี๋ยวมันต้องมันต้องออกมาแบบนี้ประมาณเนี้ยอืม แหมเสานี้ผมมองไปมองมานี่อย่างกับเสาหลักบ้านผมเลยทุยเดี๋ยวเดี๋ยวเสาหลักเดี๋ยวก่อนเสาหลักเดี๋ยวนี้มันสร้างมาจากเหล็กเออเดี๋ยวนี้มันสร้างมาจากเหล็กเอานี่หว่าลืมไป มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวขุดไอ้ตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของเสาเสายึดถ้ำของเรา อืมไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าควรจะใช้เป็น cobblestone ปะ หรือไม่ควรผมว่าไม่ควรนะนี่เพราะว่าควรจะขุดไอ้ตรงนี้ไปก่อนครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไอ้ไอ้ปลายนี่เนี่ยเอาออกไปเลย มาแล้วก็มันจะเหลือประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ขุดให้มันเหลือชั้นหนึ่งครับอันนี้ขุดชั้นนี้ไปครับ อืม แต่คิดไปคิดมานะ ผมว่าทำทำลายทำลายมันทิ้งไปเถอะ <laughs> ขี้เกียจมานั่งมานั่งไอ้นี่นะเพราะว่ารู้สึกว่ามีไปมีไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะตรงนี้มาปล่อยปล่อยไอ้ตรงนี้มันไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยคิดเรื่องเสาไอ้นี่อีกทีนึงครับปกติพวกดีไซน์เสาอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะปกติถนัดพวกแบบยังไงอะดีไซน์พวกแบบประดับบ้านอะไรพวกนี้มากกว่านะครับพวกเสาอะไรพวกนี้ผมจะทำไม่ค่อยไม่ค่อยแบบยังไงไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่นะครับแม้แต่แม้แต่บ้านผมยังไม่ยังไม่ค่อยมีหัวดีไซน์เลยครับแบบถนัดพวกแบบของประดับมากกว่าครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โครงสร้างแบบหลักๆสักเท่าไหร่นะครับอะไรก็ได้ที่มันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนได้ใช้แบบนี้อ่ะเออนะครับอันนี้คือแบบดีไซน์ดีไซน์หัวของผมนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ควรจะใช้ shovel เพื่อเป็นการประหยัดภายในตัวนะครับประหยัดวันนี้รวยวันหน้าครับอนาคตเศรษฐีนี่ครับวันอย่างน้อยมันต้องมีต้องมีความรู้นิดนึงครับในคลิปผม <laughs> เอ้ยนะฮะมาแล้วก็ทำการนี่ ขุดไอ้ตรงนี้ไปเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมมี dirt ไหมเนี่ยมี dirt อยู่แค่สี่อันเองเหรอ โอ้งั้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปเอา dirt มาเพิ่มอีกทีนึงจากบ้านไอ้บ้านหลังไอ้นี่ป้าบ้านหลังจิ๋วบ้านบ้านจิ๋วบ้านจิ๋วตรงนี้ครับมา แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมยังพอมี dirt อ๋อเหลือหกสิบสี่อันเหรอ อืมผมว่าไม่ไม่พอแน่เลยผมว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมต้องไปหา dirt มาเพิ่มแล้วนะฮะไม่งั้นนี่แบบผมจะแบบขาดแคลน dirt อย่างหนักเลยนะมาแล้วก็กดตรงนี้ไปก่อนครับ มันจะพอป่ะเนี่ยเดี๋ยวดูจากแววดูมันจะไม่พอยังไงไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวสี่สิบแปด สี่สิบหก ห้าสี่ เดี๋ยวสามสิบกว่าอันอะสามแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเดี๋ยวอันนี้มันมันเหลือสามสามครับ ไหนดูซิเดี๋ยวผมลองใช้แบบนี้วิธีทางคณิตศาสตร์เลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบอืม ไม่พอจริงด้วยครับนี่โอเคครับรู้สึกว่าตรงนี้จะไม่พอเดี๋ยวผมต้องไปหาไอ dirt มาเพิ่มก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมมานั่งหาแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับ part นี้ผมว่าเอาเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนนั่นเองนะครับส่วน part หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอให้ไอ้นี่มันลามาก่อนนะครับแล้วก็ลองคิดดูว่าตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบประดับประดับอะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับว่า part หน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเป็นพิเศษใน Let's Play หรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย sugar cane มันโตที่จริงผมพลาดนิดนึงนะครับ sugar cane มันควรจะมีพื้นที่ที่ปลูกสูงถึงสามนะครับไม่ใช่สองแบบนี้นะฮะเออนะผมพลาดไปนิดนึงเดี๋ยวผมค่อยแก้หน้าดินอีกทีนึงแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีสำหรับ Let's Play เนี่ยเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสนั่นเองนะครับส่วนวันเสาร์เนี่ยจะ อัพเป็นแบบเป็นคลิปอย่างอื่นบ้างแบบนี้นั่นเองนะครับอาจจะเป็นแบบคลิปเกมอื่นหรือว่าเป็นคลิปเกม Minecraft เป็นมินิเกมอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับก็เป็นวันเสาร์แต่บางอาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้อัพแต่ผมก็จะทำการแจ้งลงไปใน Facebook ก่อนอยู่ดีนั่นเองนะครับก็นั่นแหละฮะก็ใครที่แบบอยากติดตามข่าวสารอัปเดตก็สามารถติดตามที่ Facebook ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ